เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมเป็นรูปโซนิกเนี่ย Speed Tycoon
ใครน้องคุณเหรอครับ
มันใช่ไหมล่ะ
น้องคุณครับ
น้องคุณเหรอ
เฮ้ยเอา
น้องคุณครับผม
แม่ครับผมขอโทษครับพี่ๆผมขอโทษครับ
เอ้ยอย่าจริงจังมากสิ
ใครน้องคุณครับ
อ๋อมันให้แข่งวิ่งกันเหรอเนี่ยหรือยัง
อะไรพี่แม็กซ์เขาตลก
ทรมานมากช่วงแรกแอดต้องวิ่งไปเก็บ
ไง
พี่แม็กซ์
วงแหวนอ่ะ วิ่งไปเก็บ
ก็
เฮ้ยเก็บวงแหวนอะไรวิ่งไม่
วงแหวน
แม็กซ์
ออกเดินเดียวกดวิ่งยังไงกดอะไรวิ่ง
เจ้าของแม็กเขาถามว่ามาถ่ายตอนกี่โมง
กดอะไรวิ่งกดอะไรวิ่ง
เดินปกตินี่แหละแอดเดินไปเรื่อยๆเก็บวงแหวนไปผมก็ช้าเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยเกินไปนะ
แอดเขาถามว่า
เฮ้ยไหนจะช้าอะไรอาร์ตี้เอ็งวิ่งเร็วขนาดนั้นเอ็งบอกช้า
ว่า ผมก็ให้อยู่ เก็บไม่ได้
เทสัตว์เลี้ยงได้ปะเทสัตว์เลี้ยง
เดี๋ยวเทง่ายอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองกด
โอ้สัตว์เลี้ยงครบเซตโอ้โหดูออร่าจับอาร์
ตัวแอด
โอ้
ตี้เกินไปว่ะแบบนี้เทพสุดแล้ว
อย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลย
ถึงว่าทำไมชวนมาเล่นแบบนี้แบบนี้เองเทพนี่เองพี่เข้าใจละ
ดูดิเลยแอดดู
โอ้เทพเกินอันดับหนึ่งของเซิร์ฟมาเล่นกับเราแล้วตอนนี้
กูไม่ใช่นะผมอันดับ2นะ
เอ้ยอันดับสองได้ไงกัน rebirth เอง rebirth ไป9 รอบแล้วดูเขาดิ เขา rebirth รอบเดียวนะเอง rebirth 9 รอบดูทำอู้ rebirth ไปได้ยังไง9 รอบ
แนะนำแบบนี้แนวปลากลัวแต่ไม่มีแบบ ไม่เป็นไม่เล่นพวกเราแบบ
แบบ
ไม่แอดจะรู้ถึงความสนุกเมื่อตัวเองวิ่งเร็วแอด
เท่าเทียมแบบนี้เท่าเทียม เท่าเทียม
มันจะสนุกมากถ้าเราวิ่งเร็ว
โอเคโอเคโอเค ถ้า
แบบนี้เท่าเทียมแบบนี้เท่าเทียม
มันจะสนุกเมื่อวิ่งเร็วใช่ไหม โอเคพี่รู้สึกเริ่มวิ่งเร็วขึ้นแล้วโอเค
เนี่ย
แมวแปลว่าแมว
มันจะสนุกแบบนี้แอดเวลาจะมีคน
แอดเท่าไหร่แอด
อนิเมะรัน <laughs> ถ้าอยากปลากลัว
มาเก็บแล้วก็ตัดหน้าเนี่ยแบบเนี้ย
กดเย็ดกดเย็ด แล้วอะไรต่อ
กูแอดแบบได้นะกดเย็ดนะสุดยอด
อ้าวอะไรนี่
อันนี้ไม่ไฟติ้ง
เฮ้ย
กลัว
ปากกวนแล้วมันจะโดดข้ามยังไงเดินช้าอย่างนี้เนี่ย
มาเฮ้ยจริงๆผมว่าผมก็ไม่ไหวว่ะ
มันจะโดดข้ามยังไงเดินโอ้ตายออกยังไง
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายแหละ
โอ้เกินไปนะ
อันนี้อันนี้ไฟติ้ง
ทำไมเองพาพี่มาเล่นแบบนี้โอ้แต่ละคนพากันเดิน
จับก่อน จับก่อนนี่อันนี้ไม่ไฟติ้งจับก่อนแบบนี้
<laughs> แต่ละคนพากันเดินนะ
ทำไมแอดได้ speed เยอะจังอ่ะ100 กว่าผมยังได้แค่ 8
ก็เดินเก็บไงเดินเก็บนี่ เดินเก็บเอาได้ทีละ 9ทีละ 10
แอดเขามีความพยายามไง
ดูเอา
ก็มีความพยายามเหมือนกันนะ
นี่แอด ถ้าแอดชนะกากลัวเมื่อกี้จะได้ speed มา20,000
โอ้โหพี่จะเอาอะไรไปชนะโดดดอกแรกยังไม่ข้ามเลย
ใช่ใช่
ได้ 20,000ชิวๆครับได้20,000 ชิวๆครับ
เฮ้ยใครได้ 20,000โอ้ขนาดนั้นก็ไม่ต้องเล่นแล้วนี่ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเห็นไหม rebirth 9 รอบ
คือน่ะ
<laughs>
จบแล้วรู้แล้วทำไมชอบแบบนี้เพราะว่าตัวเองไปฟาร์มมาจนอิ่ม
เก่งไง ไป
แบบนี้ผม
แล้วดูคนอื่นเขาฟาร์ม
แอดตอนผมฟาร์มผมก็ไม่ต่างจากแอดหรอกเป็นแบบนี้แหละ
โอ้อะไรกันเก่งอยู่คนเดียวแบบได้ มันสด
ได้
เก่งอยู่
เกินไป
นะแบบได้นะ
คนเดียวไหมผมก็เริ่มมาจากทรมานทรมานเหมือนแอดเนี่ย
เฮ้ย <laughs> แบบนั้นนะ
ขนม
แต่ตอนนี้เองเทพ
ขนม
ทรมานกว่าแอดด้วยแอดไม่มีคนมาแย่ง
แล้วไง เองเทพแล้วไงเองก็พูดได้ดี
คนแย่งเก็บเป็นร้อยตอนผมเล่น
เองเก่งแล้ว
เก่งแล้วไม่อยู่พวกเราที่มึงหันเล่นใช่ปะ
เก่งแล้วพูดได้
เนี่ยผมอุตส่าห์พยายามไม่แย่งเก็บคนอื่นแล้วนะเนี่ย
แล้วพวกสัตว์เลี้ยงนี่พี่จะเอาไง
สัตว์เลี้ยงก็สูงมาแอด500อ่ะ500 speed อ่ะ
เอ้า
แนะนำว่าให้แอด reset สักรอบนึงก่อนค่อยเอาสัตว์เลี้ยง
โอ้โหมันก็หายหมดเลยดิ
ของอุตส่าห์ทำก็หายหมดสิ
มันก็รีไม่แอด reset มันจะแบบฟาร์มไวขึ้น
เหรอ
reset ก็คือวิ่งเร็วขึ้นใช่ปะ
reset สักรอบนึงก่อนค่อยเอาสัตว์เลี้ยง
reset แล้วจะวิ่งไวขึ้นใช่ปะ
แนะนำ
แล้วสัตว์เลี้ยงไปเอาที่ไหนซื้อที่ไหน
อู้แอดก็แอดตามผมมาเนี่ยแอดอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยมันโดดขึ้นไอ้นี่เอาวงได้นี่หว่าเอาวงใน speed อะ
ไงนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยเนี่ยปุ๊บนี่แอดตามมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
แอดตามผมมา
เอ็งเห็นไอ้สไลเดอร์ที่ขึ้นข้างบนไหมพวกเอ็งวิ่งขึ้นไปเลยดีดเปี้ยงเดียวลอย เฮ้ยอย่าพี่อันนี้พี่ขอ
แบบอะไรวะเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่มันโดดไม่ทันว่ะเฮ้ยอย่าพี่ขอละกันพี่ขอละกัน เอ้ย ไม่ได้วะได้ป่าวะ
แอดซื้อสัตว์ใช้500นะ
โอเค
ไม่รู้ไม่สน
โอ้อะไรโดดไม่ถึงว่ะ
กด yes ไปแอดจะกด
โอ้ทรมานว่ะทรมานจริงนะ
เออ
อู้แอดผมเริ่มแบบทรมานกว่าแอดไม่มีคนแย่งเก็บแล้วผมคนแย่งเก็บเป็นร้อยอ่ะ
โอ้เอ็งจะทรมานกว่าพี่ได้ยังไงมันก็ทรมานเท่ากันแหละถ้าเอ็งเริ่มอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าผมกด reset ผมก็ทรมานเหมือนกันแหละ
<laughs> ได้ไงกัน
ก็กดดูสิ
เอ็งเอาเงี้ยไปสมัครไอดีใหม่มาเล่นดีกว่า
reset มันใช้ 90,000นะผมมี40,000นะผมก็กำลังเก็บแต้ม reset
โอ้คนอื่นเขาเริ่มจากศูนย์กันหมดมีเองคนเดียวเท่านั้น rebirth 9เองก็คิดดูดี เขาเข้ามาพร้อมกัน rebirth ศูนย์ทุกคนแต้มศูนย์ทุกคนมีเองคนเดียวนะ
คนขี้โกง
ว้าว 60,000ชิวๆครับน้องๆเก็บอีกนิดนึง
เออ
ไอ้น้องมึง
อนิเมะ
โอเคไป
อนิเมะรันอนิเมะรันอนิเมะรัน
น้องคุณครับ
โอ้ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไม่
<laughs>
แอดจะเก็บให้ถึง 1,000เพื่อ
ไม่ไม่อันนี้ไม่
reset หรือว่าแอดจะสุ่มไข่ก็ได้นะแอดมี500อ่ะ
ไม่สมครับ
เฮ้ยสุ่มไข่ดีกว่าวะ
โอ้ เมื่อกี้ผมทำนิสัยโคตรทุเรศเลยว่ะมีมือใหม่คนนึงก็เลยแบบเดินช้าๆแล้วผมก็ปาดแล้วผมก็เก็บวงแหวนปาดหน้าเขาไปอ่ะ อู้แบบสดนะเมื่อกี้
ไหนสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงไหนนะ
ตรงที่เกิดอ่ะเกิดตรงไหนก็สุ่มตรงนั้นแหละ
เอ็งรังแกคนอ่อนแอนี่หว่า
อู้ได้ละแก แบบคือผมก็แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แต่ก็เจตนา
สัตว์เลี้ยง500จัดไปมันใส่ได้กี่ตัวนะสัตว์เลี้ยง3ตัวหรือเปล่า
ตี
แอดได้3ตัว
โอ้เลยจะเลี้ยงขี้กากมา
โอ
ปัก
้
อู้แอดได้อู้แอดโคตรสวยได้ขัดได้สัตว์เลี้ยงกากสุด
baby chick อะไร baby chick โอ้เอามาทำไมวะแบบได้ สุดยอด
อู้แอดแม่ของเราสุดยอดเกินได้สัตว์เลี้ยงกากสุด
ต้องเร็วเท่าไหร่อ่ะถึงจะวิ่งเร็วอ่ะต้องมี speed เท่าไหร่ถึงจะวิ่งเร็วที่สุด
ตอนนี้ยังกัดคานเอาอะ
500ล้าน
แอดเก็บได้1,000เลยแอดก็ reset เลย
ผม rebirth ไปแล้ว1,000 ครั้ง
เฮ้ย rebirth ไปแล้วเหรอไวเกินทำไมทำแบบนี้
เล่น rebirth ครั้งเดียว
โอ้โหเซิร์ฟอะไรเนี่ย
เล่นกูเล่น rebirth
ผมรู้แล้วคนที่ reverse ที่พูดว่า reverse คือ IV ใช่ไหมผมเห็นอยู่ คนเดียวที่ reverse หนึ่งครั้ง ผม reverse 9เสียที่เหลือก็ reverse 0
โอ้โหไม่ยอดทรมานเหลือเกินไม่นะไม่นะไม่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  เอ้ยคิงทีวีทำไมเดินอย่างนั้นนะ
ไม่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 
มันใส่
อู้แอดตัดสินใจไม่
สัตว์เลี้ยงได้กี่ตัวนะสามตัวใช่ปะ
reset นะแอดตัดสินใจถึงไป
สามตัวหรือเปล่าสามตัวหรือเปล่าสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงกี่ตัวนะ
ได้ไก่มา
น่าจะแบบต้องการสัตว์เลี้ยง3ตัวก่อนค่อย reset แน่เลยผมว่า
ได้ไก่มา
ใช่ เพราะว่ามันต้องมีไว้ก่อน
อู้ได้ไก่มานะแอดแบ็กนะได้
ได้อะไรก็ได้พี่บอกเลยนะ
ถ้าสัตว์เลี้ยงซ้ำ 5ตัวสามารถ
สั้นๆก็คือ
ได้นะ
สัตว์เลี้ยงกากสามตัวก็ได้แต่ขอให้มันเต็มก่อนแค่นี้พอ
โอ้แอดออมสินแบบได้ว่ะออมสินมาแข่งปลากลัวกับผมว่ะ
เฮ้ยออมสินอย่าไปทำอย่างนั้นดิ มันจะโดดผ่านได้ยังไง ความเร็วน้อย
แบบสุดนะออมสินนะมาแข่งวิ่งกับผมนะ
แกผู้เล่นใหม่แล้วเหมือนรังแกผู้เล่นใหม่
ไม่ได้รังแก
โคตรแย่เลยโคตรแย่เลย
ๆเฮ้ยรังแกเกินไปนะรังแกกันเกินไปว่ะ
ไม่รังแก ไม่ได้รังแกเลยจริง
จริงๆนะ
อนิเมะรันดีกว่าเยอะอนิเมะรันดีกว่าเยอะอนิเมะรันดีกว่าเยอะ
เรื่องอนิเมะดีกว่า
เฮ้ยโอ้ไม่น่ากด rebirth เลยเดินไม่ออก เฮ้ยพี่กด rebirth แล้วพี่เดินไม่ออกว่ะ
ไม่ แอดต้องมีเซิร์ฟตรงใกล้ๆวงแหวนอ่ะ
spacebar พี่กระโดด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 เดี๋ยวจะเร็วขึ้นพี่ กระโดดกระโดด
โอ้โหไม่ได้ช่วยเลยกระโดด
แอดตอนนี้ผมบอกก่อน
ไม่เลยอ่ะ
<laughs> กระโดดจะเร็วขึ้น
นะว่าผมไม่ใช่ top เซิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
กระโดดแล้วเหมือนแบบเหมือนโดดที่เดิมอ่ะ
แม้ตอนนี้ผมไม่ใช่ top เซิร์ฟแล้วผมกด reset แล้วเนี่ย
แต่เองก็ top rebirth อยู่ดี rebirth 10มันค้ำคอ
ก็สิมันค้ำคอเกินไปนะบางที่
เออ
บางที่เลยอะ
แหวนเดี๋ยวผมมาเนี่ยจังหวะนี้แหละแอดมีโอกาสที่จะแซงผมนะผมปวดเยี่ยว
บางที่เลยอะ
โอ้มันจะแซงได้ยังไง rebirth 10ค้ำคอพี่ต้องเล่นเป็นชั่วโมงอ่ะ
แอะ
ไปเยี่ยวไม่ถึง5
ประมาณ 3 ปี
นาทีมันจะเอาอะไรไปแซง พูดมาได้
แอดเลยไปถ่ายหนังตอนกี่โมง
ใช้โปรไง
เจ้าของช่องเจ้าของแบบเขาถาม
ว่า
ใช้โปรเนี่ยเปิดนั่งเดียว
ว่าจะถ่ายหนังตอนกี่โมง
ไม่ถึง
เออไม่รู้เลย
สักที่ห้าไป
ตอนนี้ก็ได้นะตอนนี้เดี๋ยวเล่นนี่จบก่อนดีกว่า
โอ้
มากันหมดแล้วเหรอ
ผมบอกนะ
มากันหมดแล้วเหรอพร้อมแล้วเหรอ
ใครมีความเร็วสัก6,000อ่ะลองลงแข่งดูผมว่าน่าจะไหวอยู่
ไม่ไหวครับไม่ไหว
เร็วสัก6,000อ่ะ ว่าไหวแล้ว
ไม่ไหว
สภาพคงน่าจะเลิกเล่นก่อน
ไม่ไหว
จริงจริงจะบินจะบิน
อู้
อุ้ย
บินจะบิน
เสียงจานตกผมได้เมื่อกี้
ใครปาจานข้าววะเนี่ยใจเย็นนี่โอ้
ตอนนี้ผม rebirth ไป5 ครั้งแต่ว่าเลิกได้ละเพราะว่าขี้เกียจ rebirth ต่อ
โอ้ rebirth ไป5 ครั้งจริงหรือเปล่าครับ
ขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจ
อู้พี่หมู
rebirth ต่อก็เลย
โอ้
top เซิร์ฟ
เลิกเล่น
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ของตอนนี้ยัง rebirth 0 แค่หนึ่ง
ไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้
นะครับ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
กูแอดเพื่อนผมจอยมาว่ะ
เตะออกเถอะเข็ม
บอกพี่ทำไมพี่ถามคำเดียว
เออบอกทำไม
อาจะ 10,000แล้ว
บอกทำไมไม่บอกทำไม
reset ครั้งต่อไป ผมเหนื่อยใจกับ reset ครั้งต่อไปว่ะแอด reset ครั้งต่อไปของผมคือ120,000
ไม่ต้องเหนื่อย
ถามพี่ขอนะเขาเด้งอยู่แล้วเหรอ ไปอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะ
เฮ้ย IVC ลองมาลงแข่งได้นะอาจจะได้ที่สอง
แอดติดหลังแอดอันดับติดหลังผมเลยนะแอดอันดับติดหลังผม
ผมจะลงลงเลย
เฮ้ยพี่อันดับติดลังเอง
ผมมาเจอฝรั่งคนหนึ่งนะเพื่อน100
ก็แอดดูหน่อยแอดต้องพัน
อู้เล่นปลากลัวแบบเล่นปลากลัวแล้วแบบว่าผมจะต้องแบบความเร็วน้อยกว่าเดิมประมาณแบบ60,000อะเล่นโคตรยาก
ความเร็ว30 ล้าน มันจะเร็วขนาดไหนวะอย่าง
เล่นเลย อย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลย
สุดที่ผมเคยเจอคือความเร็วล้านหนึ่งอะ
ความเร็วล้านหนึ่งมึงไม่ต้องเลยนั่นแหละ วิ่งทีเดียวโอ้โหนอกแบบ
เป็นเดอะแฟตแล้วนะทะลุ มันวิ่งมันทะลุนะมันทะลุ
วิ่งทีเดียวทั้งออกนอกแบบ คนละ1 ล้านวิ่งทีเดียวทั้งออกนอกแบบ
สบายนะผ่านได้สบายไม่มีใครแข่งด้วยนะปากลัว
ที่เอาตรงนะผมแนะนำว่าให้คนที่ชื่อว่าไอวีอะมาลงแข่ง ว่าน่าจะได้ที่สองที่สองได้แสนได้15,000นะผมว่าคุ้ม ผมว่ายังไงลงก็ต้องได้ที่สองแหละ
เสียงเรื่องนี้
5,000อะ
มันจะโดดข้ามได้ยังไงความเร็วมันช้า
โอ้ยความเร็ว5,000กระโดดข้ามได้แล้วผมลองแล้วแต่ผมตอน
เอาจริงเหรอ
รอบ ตอนแรกผมลอง6,000ผมก็โดดข้ามนะ6,000ผมก็ลองได้ที่หนึ่งอะ
สัก3 ล้านไปค่อยไปลงแข่ง
โอ้3 ล้าน3 ล้านผมว่าแพ้อะคือมันกระโดดทีเดียวมันกระโดดข้ามไปเลยอะ
3 ล้านแพ้นะ แบบ
3 ล้านแพ้
แค่นั้น
ไม่ว่าความเร็วเยอะมันจะดีนะความเร็วเยอะมันไม่ดีนะ
ความเร็วเยอะอย่าคิดว่ามันจะดีเสมอไปนะเว้ย ผมเคยแต่ผมลองแบบตอนที่ผม rebirth 8 ครั้งอะผมลองที่แบบไม่คิดที่จะ rebirth แล้วเก็บลองอะแล้วผมลองลงแข่งดูอะผม300,000อะผมกระโดดเลยไปเลยเลยลงเหวเลยอะ
อนิเมะรันครับอนิเมะรันเอ้ยไม่ใช่
อนิเมะรันชิวๆ
มีรันด้วยเหรออันนี้มันแบบอะไร สปีดไทคูน
อนิเมะรัน
ไม่แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ถ่ายหนังได้ไหมน้องแอดเจ้าของเขาเกลียดรอแล้ววะนักแสดงเขาก็ตั้งใจรออยู่นะนักแสดงของเขาอะ
โอ้เฮ้ยไอวีโดนแซงได้ไงวะ
เออมากันหมดแล้วเหรอ ภาคเองไหมนักแสดงภาคเองไหม
แต่งเองภาคเองนะแอด
เฮ้ยภาคเองเลยนะเฮ้ยดีเลยนะแบบนี้ได้ยินเสียงของตัวละครจริงๆนะ
แต่ยี่ภาคนี้ โดนรับภาระคนเดียว
จริงๆนะแอด ผมก็เคยลองพากย์เสียงพระนเรศวรแล้วผมลองเอาของจริงมาเทียบผมก็แยกบอกว่าคล้ายๆอยู่ถ้าผมแบบใช้เสียงเทียมนะเสียงเทียมก็กินน้ำไป 2 ขวด
เสียงเองเหรอคล้ายพระนเรศวร เฮ้ย
ถ้าผมเคยลองกินมะนาวเลยแอดคือลองเสียงเนี้ย
อู้แอด
คืออะไรแอดมันไม่กินอะไรกันเลยเกิดอะไรขึ้นแอด
ผมจะเก็บตรงนี้ไว้ให้แอดนะเนี่ยแอดมาหาผมหน่อย
ไม่พากย์เสียงเลยไม่เกิดอะไรขึ้น
แป๊บนึงผมขอลงแข่งก่อนเดี๋ยวผม
น้ำมะนาว แอด
เก็บจุดจุดหนึ่งไว้ให้แอดอ่ะมันเป็น เป็นจุดที่ได้เยอะมาก
แอดกินเสร็จนะแอด
อู้แอนแม็กลงแข่งว่ะ
คอแห้งแอด
ต่อให้ผมต่อ
คอแห้งเลยแอด
โอ้ยโดดไม่ถึงว่ะโอ้
ให้ก่อน
ไม่ถึงอะโดดไม่ถึง
ไม่ถึงวิน
มันโดดไม่ถึง speed มันไม่พอมันโดดไม่ถึง
ไม่ถึงวินเลยล่ะ 6,000น่าจะไหวอยู่
จะ2,000แล้วไหนจะ2,000ละ
ท็อปเซิร์ฟถ้าไม่นับผมถ้าเขามาลงแข่งเขาก็ได้ที่สองนะผมว่า
โอ้ใครก็ต้องที่สองหมดนะที่หนึ่งต้องยกให้เอง
ท็อปสื่อ
นี่แอดเนี่ยแอดต้องมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันได้โคตรเยอะเลยนะเว้ยยังไม่มีใครมาเก็บด้วย
นั่นไงกันโอ้เล่นมาก่อนแล้วก็ชวนกันมาเล่นแบบนี้นะมันได้มาก
ผม rework 50 ล้านครั้งมันเป็นไงวะ
แอดตามผมมาแอดแม็กตามผมมาเนี่ยตามมา
ถ้า rework ล้านครั้งมันจะเป็นไงวะ
ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะ
ตรงขอบขอบ VIP นะเก็บได้เก็บไปเลยขอบขอบ VIP เออแหละ
เอาจริงเหรอ เฮ้ย โอ้โหเป็นห่วงนะเป็นห่วง
เข้าไปไม่ได้วะ
เยอะนะตรงนั้นอ่ะนั่งเก็บไปเลย
ต้องเติม VIP นะ
ไม่เก็บได้เป็นห่วงอยู่ข้างบนเนี่ย
ไอ้ด้านบนอ่ะมันจะมีเนี่ยเห็นไหมมันเกิดมาเร็วมาก
ห่วงตรงเนี้ยห่วงนี้เอ้ย
คือจุดฟาร์มที่ดีมาก
ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่แต่ตรงนี้แหละ
นั่ง
ดูไม่ขอบคุณผมต้องคามาผมอุตส่าห์พามาฟาร์มอ่ะ
เฮ้ย โอ้เอาเลยเอาเลยพวกเองเอาไปเลยพี่ไม่เอาละ
เป็นจุดฟาร์มที่ฟาร์มเร็วที่สุดแล้วตรงนั้นอ่ะ
เพิ่งรู้ความรู้ใหม่
นึกว่ามันแค่เครื่องประดับ
ความรู้ใหม่
<laughs> มันแค่เครื่องประดับ
ว่าไม่ใช่เครื่องประดับนะเป็นจุดฟาร์มที่เร็วสุดในเกมนะขอบขอบ VIP อ่ะ
รู้ไม่สน
โอ้ยแมป
ไม่บอกขอบ
อ่อนเอง
เกิดการเรียนรู้นะเกิดการเรียนรู้
VIP ขึ้นไปว่าเลย ไม่ฟาร์มหรอกขอบ VIP เติม
ทำไมแบบนี้ปลากลัวดูง่อยยังอะทำไมมันดูง่อยยังเลยปลากลัวโคตรดูง่อยเลย
VIP แล้วเข้าไปเลย
เออเอ้าเดี๋ยวนะผมลืมกดเข้าวีอู้ผมลืมกดเข้าไอ้นี่ว่ะปลากลัวว่ะ
เออเรียกว่าอนิเมะ
เปล่าวะ
เออ
แอดแนะนำว่ารอบหน้าเนี่ยแอดเก็บให้ได้6,000แล้วแอดไปลงปลากลัวผมว่าแอดยังไงก็ได้ที่สองมันกระโดดผ่านได้6,000อ่ะ
ใช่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 
ไม่ นี่แต่แอดต้องระวังไม่เผื่อมีคนแบบเนี่ยแอดควรระวังคนที่ว่า BO อ่ะคนนั้นอาจจะแซงแอดได้อยู่ผมว่า
โอ้แซงมาเลยนะ
ทำไมแอดได้6,000แล้วแอดทำไมแอดได้ 6,000แล้ว
โอ้ไม่ นี่ขอแค่เข้าเส้นชัยจะได้150,000แต่ถ้าเข้าเส้นชัยคนแรกจะได้ขอแค่เข้าเส้นชัยจะได้15,000แต่ถ้าเข้าเส้นชัยคนที่สองจะได้20,000
ก็ปล่อยให้
ประมาณนั้น
เองก็ปล่อยให้แอนมาเข้าก่อน
อูแอนแม่กดเย็ดมายังไงก็ไหวนะเชื่อผม
ไวละ
วันนี้ให้ที่หนึ่งสักรอบหนึ่ง
ชิว
โอ้อย่างเยอะอย่างเยอะ เอาปะ ตรงนี้หนึ่งนะคะอู้ล่วง
ๆเฮ้ยเหยียบหัวใครไปวะเมื่อกี้
ล่วงค่อยเขาล่วงแล้วไม่ล่วงเลย
อู้ แอดผมว่าแอดมีโอกาสที่หนึ่งนะผมร่วง
เฮ้ย ได้ไงกันพี่ไม่เอาที่หนึ่งไม่เอา
ผมร่วงว่ะผมโดนแอนแม็กเหยียบหัวแล้วผมก็ดิ่งลงเลยอ่ะ
โอ้ที่หนึ่งไม่ไหว
ทำไมแอดได้6,000เร็วจังแอด
โอ้พี่ก็วิ่งเก็บเหรียญไปเรื่อยนะมันได้เอง
ไอ้นี่มันต้องตกก่อนแล้วนะเออเฮ้ยที่ดี
ไปเกินไปว่ะ
เฮ้ยที่หนึ่งได้ไงไม่เอายา
ที่หนึ่ง โอ้ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ไม่เอาที่หนึ่งโอ้ล่วง
โอ้น่าสงสารว่ะ
ไม่เอา
ชิวชิว
ไม่เอามันก็จัดให้นะ ไม่เอามันก็จัดให้นะ
มันโหดเกินไปเดี๋ยวมันจะได้เหรียญเยอะเกินนะ
แอดแอดผมอยู่บนหัวผมอยู่บนหัว
อู้เมื่อกี้แอดแม็กเหมือนแบบว่าไม่อยากได้ที่หนึ่ง
แอด
เดี๋ยวมันจะแซงหน้าคน
ประมาณนั้นอ่ะ
บอก
อื่นไง
แอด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 มาตรงรูปปั้นกระต่ายดูแอด
พี่ชอบ การแบบว่าก้าวไปด้วยกันดีกว่านะ
แอดตรงมารูปปั้นกระต่ายดูแอดลงมารูปปั้นกระต่ายดูแอดเห็นใครยืนอยู่
แอดแม็กแอดแม็กแอดไปดูตรงขอบ VIP ดิมีเด็กสิงเต็มอ่ะ
<laughs> เอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> มาวิ่งตรงนี้ได้เยอะกว่านะ
แอดแอด
ไม่ขอบ VIP มัน respawn เรื่อยๆไงแถมสีฟ้ามันเป็นอะไรที่ได้เยอะสุดแล้ว
แอดมาตรงรูปปั้นกระต่าย
เหรอ
ก็เลยไปแบบนั้น
แอดแอด
ครับ
แอดมองตรงรูปปั้นกระต่ายดูแอดเห็นว่าใครยืนอยู่บนรูปปั้น
ในรูปปากกา
ผมนี่แหละขึ้น
แอดแม็กแอดแม็กถ้าแอดแบบแอดก็
ผมขึ้นตรงไอ้รูปปั้นกระต่าย
เอ้ยเอ็งขึ้นไปทำไงอ่ะ
ลงแข่งแล้วให้แอดได้ที่สองจากนั้นแอดก็มาสุ่มตู้ไง
อ่ะแอดจะพาขึ้นแอดจะพาขึ้น
พอมาสุ่มตู้ทีนี้แอดก็จะลดลงไปเหลือคนอื่นแล้ว
พาขึ้น แอดจะพาขึ้นแอด แอดจะพาขึ้นแอดจะพาขึ้นแอดมาวิ่งตรงนี้แอดวิ่งไปแล้วก็ปึ๊บวิ่งกระโดดแล้วก็ปึ๊บเนี้ยแล้วก็รอ
ไหนขึ้นยังไง ไหน
แอด
ขึ้น
ตรงไหนตรงไหน
ลองเปลี่ยนบอลแล้วชนะ
ได้แล้ว
ไหนเอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ไหนเนี่ย
สักรอบ มันดีมาก
ปั้นนี้แอดอยู่รูปปั้นจะขึ้นรูปปั้นรอบสอง
เอานี่ไงนี่พี่มาแล้วเนี่ย
เฮ้ย10,000 ครั้งแล้ว
นี่ ต้องวิ่งแอดต้องวิ่ง
เราวิ่งเร็ว 10,000
แอดดูตรงนี้แอดดูตรงนี้แอดมาดูตรงนี้
เออ เออเอออ๋อจะไปไปไป
แล้วมันจะบินขึ้นมันจะบินขึ้นไป
เอ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ
วิ่งวิ่ง
จะตายอ่ะ
แอดต้องแบบอยู่ประชิดประชิดอะแล้วแอดก็วิ่ง
แอดต้องกดกระโดดด้วยมันถึงจะขึ้นสูง ถ้ากดกระโดดมันจะขึ้นสูงอ่ะตอนวิ่งอ่ะ
โอเคจัดไป
ไอ้รถเส้น
มันไม่ถึงว่ะ
สูงตรงไหนวะเนี่ย
ไปไม่ได้ว่ะ อุ้ย
ได้เลยผมได้สองรอบผมได้สองรอบ
แบบ หรือไม่ก็แบบวิ่งแบบเต็มกำลังอ่ะ
เต็มกำลังยังไงมึงคุย speed อยู่2,000นะ
แอดแม็กแอดแม็กแอดแม็กกดตรง
speed 10,000ยังขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ไงวะ
รูปที่มันข้างๆ reset อ่ะแอดแม็กกดตรงรูปข้างๆ reset
อะไร
ดาววิ่งอ่ะ
ไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้
อู้ให้กดตรงนั้น เนาะ
เฮ้ยลงไปเลยนะ
เป็นเอฟเฟกต์มันเป็นเอฟเฟกต์หลังวิ่งอ่ะประมาณนั้น
มันจะช่วยอะไรได้
เอ้ยลงไปเลยนะ
มันไม่ช่วยอะไรเลย
ก็แค่เอฟเฟกต์หลังวิ่งอ่ะหล่อเท่หล่อเท่เหมือนผมอ่ะ
เราได้เฉยนะ
มีแค่หล่อเท่นี่แหละ อู้ ลงหลายคนผมว่าผมแย่อยู่เนี่ยโดนเหยียบหัวเต็มเลย
รอที่คำขอ
เฮ้ยเสียเงินมากกว่า
ผมว่าเราถ่ายกันแอดผมว่ามันได้เวลาแล้วนะเที่ยงไงแอดมึงเที่ยงละ
เออไปถ่ายนั้นกันดีกว่าว่ะ
ไปแอดไปถ่ายหนัง
ชนะกันชนะวัน
พี่มาตอนตั้งแต่ตี 2แล้วนะโอ้แบบได้
แอดผมรอแอดมาที่หนึ่งแล้วกันนะผมจะ AFK รอ
มาเมื่อไหร่ก็ไปบอกกัน
แอดมาที่หนึ่ง มา
ถ่ายหนังตรงนี้เราต้องถ่ายหนังละใช่ปะ
ไม่เหรอเหรอ
ไปเลย
ว้าวเอ้ยที่หนึ่งว่ะโอ้ ได้28เหรียญเอ้ย
อู้จริงๆผมก็ที่หนึ่งแหละผมแค่เสียสละให้อยู่
ไป 20,000เหรอ เฮ้ย20,000โอ้โหโอ้โห speed เร็วเกินโอ้โหรับมือกับความเร็วนี้ไม่ไหวแรงเกินว่ะ
แอดสุ่มตู้แอดสุ่มตู้
โอ้ ไม่พอแล้วพอแล้วแรงเกินว่ะคุมไม่ไหวแล้วมันแรงเกินพอ
เสร็จก็ reset